เจ้าของคลิปเฉลยแล้วทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์พาลูกสาวน้องพิพิมไปเที่ยวทะเลกับใครอีกบ้าง หลังชาวเน็ตแห่จับตาลุ้นคนร่วมทริปจากกรณีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พิธา หยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่ 19 กรกฎาคม 2566 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย และหมดโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีหลังรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำล่าสุดทิมพิธาพา น้องพิพิมลูกสาวไปเที่ยวทะเลพัทยาพร้อมขอปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอยการเมือง โพสต์ภาพคู่ลูกสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัวเผยให้เห็นบรรยากาศผ่อนคลายพาน้องพิพิม ลูกสาวสุดที่รักเที่ยวทะเลเป็นภาพที่กำลังก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันพร้อมแคปชั่น Forward Together โดยทางด้านทิมพิธาได้โพสต์ภาพลง IG Story ขณะอุ้มน้องพิพิมขี่คอเดินริมทะเลด้วยรอยยิ้ม โดยมีการเทียบสองภาพสองช่วงเวลาแต่โมเมนต์เดียวกันจากรอยยิ้มในวันนั้นสู่รอยยิ้มในวันนี้ แต่ความสุขยังคงเดิมนอกจากนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวเน็ตจับตาคือจะมีสาวคนไหนร่วมทริปนี้ด้วยหรือเปล่า ล่าสุดได้รับการเฉลยแล้วหลังชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามชาวเน็ตที่เคยถ่ายคลิปพิธากับน้องพิพิมว่า แม่มาด้วยไหมคะโดยทางเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบชาวเน็ตคนดังกล่าวระบุว่าไม่ได้มาด้วยครับ เจอแค่พ่อทิมน้องพิมและผู้ติดตามสองคนครับผมงานนี้เรียกว่าหายสงสัยกันไปเลยทีเดียว